เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ปปสภาคสอง ว่ามีการใช้สารเสพติดในกลุ่มนักท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ อำเภออรัญญประเทศ พลตำรวจตรี ออมสินบุญญานุสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอก ไกรเขตบุรีรักษ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และพันตำรวจเอก จตุรพัฒน์สิงหถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ร่วมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม กำลังประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกสภ.อรัญญประเทศ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ปปสภาคสอง เจ้าหน้าที่ทหารพราน กองร้อยหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้สนธิกำลังในการตรวจค้นสถานบริการ ห้องเช่าของคนต่างด้าวที่พักค้างในราชอาณาจักร เพื่อทำการจับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติอาวุธปืน พระราชบัญญัติยาเสพติด พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสภ.คลองลึก และสภ.อรัญญประเทศ